อยู่ที่ ค่ะจากการแพร่ระบาดนะคะไอเราก็ยังอนุรักษ์วัฒนธรรมของอีสานเรานะคะ คือประเพณีสงกรานต์ค่ะ และดิฉันคิดว่าการที่เราทำบุญที่บ้านคือการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมที่บ้านแทนการออกไปวัดค่ะ และดิฉันเชื่อว่าหากเราร่วมใจกันอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ ดิฉันคิดว่า
น่าจะเป็นการระงับยับยั้งเชื้อได้อย่างดีนะครับ
ดิฉันคิดว่าการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ไม่ออกไปเสี่ยงข้างนอกค่ะ ดิฉันคิดว่าในภายภาคหน้า เราจะได้ร่วมงานสงกรานต์แบบที่พวกเราเคยร่วมมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ การอยู่บ้านหยุดเชื้อ
ไม่ประมาท การ์ดห้ามตก แล้วเราจะผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันค่ะ สุดท้ายนี้น้องโยขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์จงมีสติไม่ประมาท การ์ดห้ามตก ลดการระบาดโควิดรอบใหม่ มีศีลมีธรรม มีสุขภาพดีแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ได้ใจกองทองครับ
คนนี้โอเคนะชุดชมพูคนนี้ก็โอเคนะ คนไหนสุดท้ายเลยบอกตอบเลยจ้า
ค่ะสำหรับการสืบสานประเพณีสงกรานต์แบบ New Normal ของน้องโยเยนะคะ ประกอบไปด้วย สาม ปอด้วยกันค่ะ ปลอดภัย ประเพณี และประหยัด ปอที่หนึ่งคือปลอดภัย เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้มีการระบาดเป็นอย่างมาก รัฐบาลจึงมีการงดเว้นการเล่นสาดน้ำจัดงานมหรสพใหญ่ๆต่างๆ แต่ยังมีการสามารถเดินทางข้ามจังหวัดได้ ดังนั้นน้องโยเยอยากจะรณรงค์ให้ประชาชนทุกคนนะคะ มีการสวมแมสทุกครั้ง และเว้นระยะทุกครั้ง เมื่อออกไปในสถานที่สาธารณะ และใครที่เดินทางกลับภูมิลำเนา ควรมีการเข้าจุดคัดกรอง และมีการกักตัวอยู่ที่บ้านอย่างสม่ำเสมอค่ะ ปอที่สอง ประเพณี ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งประเพณีสงกรานต์ไม่เพียงแต่เป็นการเล่นน้ำเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังมีกิจกรรมอื่นๆ คือกิจกรรมการรดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ การเข้าวัดทำบุญส่งน้ำพระ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่ทำให้คนในครอบครัว คนในชุมชน ได้ร่วมแรงร่วมใจ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน น้องโยเยจึงอยากจะรณรงค์ให้เยาวชนรุ่นใหม่ ได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันงดงามนี้สืบต่อไปค่ะ ปอสุดท้ายนะคะ คือปอประหยัด ประหยัดในที่นี้หมายถึงการประหยัดน้ำ ซึ่งน้ำเป็นทรัพยากรที่สำที่จำเป็นมากในตอนนี้ ซึ่งหลายพื้นที่มีการขาดแคลนทั้งน้ำอุปโภคบริโภค ดังนั้นน้องโยเยจึงอยากรณรงค์ให้ประชาชนทุกคน จากที่เคยเล่นน้ำสาดน้ำกลับมาเป็นการอนุรักษ์น้ำใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า สุดท้ายนี้น้องโยเยเชื่อค่ะว่า ถ้าประชาชนทุกคนสามารถปฏิบัติได้ตามหลักสามปอนี้ เราจะสามารถผ่านช่วงโควิด และสามารถดำรงกิจกรรมสงกรานต์ได้อย่างปลอดภัย และงดงามขอบคุณค่ะ
โอ้โห
โอ้โห ได้ใจกองเชียร์เลยนะครับสำหรับหมายเลขเก้า
เออ
น้องโยเยครับ ต่อไปครับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบครับ
เออ
น้องบาสตี้ครับอธิติยาดาบุตรดีครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ค่ะ ในการสืบสานในรูปแบบ New Normal นะคะ เน้นในเรื่องประเพณี รูปแบบในวัฒนธรรม ในการท่องเที่ยว และสุขภาพค่ะ
ขอบคุณครับ น้องบาสตี้นะครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบครับ และลำดับต่อไปครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบเอ็ดครับ น้องน้ำหวานครับ พันวษาประทุมทิมครับ
สิเป็นจังได้ลูกหลานสว่างตั้งใจมัน สิช่วยตามหอยสืบสานวัฒนธรรมอยู่คู่อีสาน
การสืบสานประเพณีสงกรานต์ในรูปแบบ New Normal ประเพณีสงกรานต์ถือเป็นประเพณีที่สำคัญสำหรับพวกเราคนไทยเป็นอย่างมาก เพราะถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยเราค่ะ ซึ่งการสืบสานประเพณีสงกรานต์ในรูปแบบ New Normal คือการเปลี่ยนแปลงการสืบสานประเพณีสงกรานต์ให้เข้ากับยุคสมัย หรือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันค่ะ น้ำหวานจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ปัจจุบันนี้มีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ดังนั้นพวกเราทุกคนจึงต้องร่วมมือช่วยกันทำตามนโยบายของสบคนะคะ อย่างเคร่งครัด คืองดให้มีการเล่นน้ำสงกรานต์แต่ก็ยังคงประเพณีสงกรานต์ไว้ดังเดิมค่ะ คือทำบุญตักบาตรสรงน้ำพระ หรือแม้แต่กระทั่งรดน้ำขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งนี้ในการเข้าชุมชนแต่ละครั้ง จะมีเจ้าหน้าที่คอยคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิ แจกจ่ายแอลกอฮอล์ มีการเว้นระยะห่าง และที่สำคัญพวกเราทุกคน ชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม คือสวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ถูกอกถูกใจกองเชียร์นะครับสำหรับน้องน้ำหวานครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบเอ็ด ครับ และสุดท้ายครับ น้องลูกแก้วครับ กิติยาพรปิดภูลครับ หมายเลข สิบสอง ครับ ผมนี่พร้อมที่จะพุ่งเลยนะฮะ
ถ้าลมมาใช่ไหมคะ
ถ้าลมมา พร้อมนะครับ เชิญครับ
ประเพณีสงกรานต์วิถียุคใหม่ New Normal น้องลูกแก้วคิดว่าการสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยที่มีมาอย่างยาวนานคุณควรค่าแก่การอนุรักษ์และสืบต่อไปค่ะ เช่น การรดน้ำดำหัว ขอพรกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านที่เราเคารพรัก เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และยังทำให้สมาชิกในครอบครัวมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันจะมีโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ประเพณีสงกรานต์มีข้อยกเว้นและงดในหลาย ๆ ด้านนะคะ แต่สิ่งที่เราควรพึงปฏิบัติคือทำตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเคร่งครัดค่ะ กินร้อนช้อนเรา สวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือ พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ น้องลูกแก้วคิดว่าเราทุกคนจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณค่ะ
สั้นกระชับได้ใจความ
โอ้โห เดี๋ยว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 
โอเคค่ะ
ผมกลัวเป็นลมไม่ใช่เลยหรอก กรีดยาวไปนะครับ
นี่คือคำตอบของทั้ง สิบ สาวงามค่ะในหัวข้อการสืบสานประเพณีสงกรานต์ในรูปแบบของ
ครับผม
New Normal ค่ะ นิดหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ
ครับ พื้นเวทีไม่เรียบครับ <laughs> น้องพื้นเวทีไม่เรียบนะครับ ต้องขออภัยครับ เป็นไงฮะ กับการแสดงทัศนคติในเรื่องของการสืบสาน